สวัสดีครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมมาสอนทำของคาวไปแล้วใช่ไหมครับ เรียบร้อยแล้วครับ เมนูแซ่บๆง่ายๆแบบนี้ ครั้งนี้ขอมาโชว์ฝีมือทำของหวานกันบ้าง เป็นของหวานแบบกล้วยๆ วิธีทำก็ง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากอีก จะหวานขนาดไหนเข้ามาใกล้ๆสิครับ ก็หวานประมาณนี้แหละครับห้าม
Wok from Home กินหรูอยู่บ้าน
ย้อนกลับไปเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หลังสงครามโลกครั้งที่สองได้สิ้นสุดลง ประเทศไทยจึงได้มีการติดต่อค้าขายกับต่างชาติมากขึ้น ทำให้ธุรกิจเบเกอรี่ร้านขนมขยายตัวเป็นจำนวนมาก ขนมที่นิยมอย่างเช่น พาย ขนมปัง เค้ก จะมีขายแทบทุกร้าน โดยเฉพาะเค้กกล้วยหอม เป็นขนมยอดนิยมประเภทหนึ่ง เพราะกินง่าย ส่วนผสมไม่เยอะ ราคาไม่แพง พกพาสะดวก และเก็บไว้ได้นาน และกล้วยก็เป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายในทุกพื้นที่ ดังนั้นเค้กกล้วยหอมจึงเป็นขนมยอดนิยมของคนไทยมานานแสนนาน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำเค้กกล้วยหอม แต่มันจะง่ายเกินไปถ้าผมทำเพียงแค่อย่างเดียว ผมจะเพิ่มความอร่อยด้วยไอศครีม กับเมนูเค้กกล้วยหอมไอศครีมกะทิคาราเมล ใน Wok from Home กินหรู อยู่บ้าน อย่างที่บอกนะครับว่าเค้กกล้วยหอมนั้นง่ายมาก ส่วนผสมไม่กี่อย่างและอบไม่นานด้วยครับผม เรามาเริ่มทำกันเลย เริ่มจากกล้วยหอมเลยครับ เราต้องเลือกกล้วยหอมที่ค่อนข้างสุกงอมหน่อยนะครับ กลิ่นเขาจะได้หอมมากๆนะครับ เราก็บดไปเรื่อยๆนะครับ จนมันละเอียดเข้ากัน จะใช้มือก็ได้นะครับ ถ้าที่บ้านไม่มีที่บด ใช้คนอื่นทำก็ได้ อยากให้เค้กเนียนแค่ไหนก็บดให้ละเอียดแค่นั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเตรียมแป้งกันโดยการร่อนครับผม ไม่มีใครขัดเลยเหรอ ร่อนแป้งสิแม่ เราจะใช้แป้งเค้กนะครับ ผงฟูและเบกกิ้งโซดาครับ คราวนี้ก็ ร่อนเลย ถ้าเยอะไปหน่อยขอโทษที เราร่อนแป้งนะครับ เพื่อไล่ความชื้นที่ทำให้ตัวแป้งหรือผงฟูเนี่ยเขาเกาะกันออกนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาตีส่วนผสมของเค้กกล้วยหอมกันครับ เริ่มด้วยไข่ไก่ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายเกลือครับผม หลังจากนั้นก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันโดยใช้หัวแบบตะกร้อแบบนี้นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราจะใช้ความเร็วสูงเพื่อให้ไข่ฟูนะครับ ยิ่งไข่ฟูเท่าไหร่นะครับเค้กเราก็จะยิ่งขึ้นฟูมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมเมื่อตีจนไข่ขึ้นฟูแล้วนะครับผมเราก็ใส่แป้งลงไปหลังจากนั้นก็ตีด้วยความเร็วต่ำนะครับพอให้ส่วนผสมเข้ากันครับต่อไปเราจะใส่น้ำมันมะกอกครับ ค่อยๆเทน้ำมันมะกอกลงไปเป็นสายนะครับหลังจากนั้นก็ตามด้วยกล้วยที่เราบดไว้นะครับ หอมมาก แล้วก็ใช้ตะกร้อคนส่วนผสมให้เข้ากันให้ดีอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรานำส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยมาเทลงพิมพ์กันนะครับทาพิมพ์ด้วยน้ำมันสักนิดนึงนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เค้กติดกับตัวพิมพ์ครับเทแค่ประมาณครึ่งพิมพ์ก็พอนะครับเพราะว่า มันจะฟูขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ ตอนนี้เค้กกล้วยหอมของเราก็พร้อมที่จะเข้าเตาอบเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งเค้กจะสวยหรือไม่ขึ้นอยู่ที่ขั้นตอนนี้เลยนะครับแต่ผมไม่กังวลนะครับเพราะผมมีเตาอบคุณภาพดีอยู่ในครัว รับรองว่าเค้กที่อบออกมาเนี่ยจะสีสวยและสุกพร้อมกันทั่วทั้งชิ้นแน่นอน เพราะเตาอบเทคโนพลัสตัวนี้สามารถควบคุมอุณหภูมิความร้อนได้ทั่วถึงด้วยระบบ convection และสามารถเลือกใช้โปรแกรมการทำงานได้ถึง สิบสี่ โปรแกรมอีกด้วยครับ ระวังร้อนด้วยนะครับ ท็อปปิ้งด้วยกล้วยเรียบร้อยแล้วนำกลับเข้าเตาอบต่อครับ ระหว่างที่เรารอเค้กให้สุกนะครับผมเรามาทำไอศครีมกะทิคาราเมลไว้กินคู่กันรับรองว่าเข้ากันสุดๆเลยครับ เริ่มจากละลายน้ำตาลก่อนเลยครับผม เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะฮะ พอน้ำตาลเริ่มเดือดเราบีบมะนาวลงไปกันไม่ให้น้ำตาลเขาตกผลึกแค่นั้นเองครับ พอน้ำตาลเราเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับเดี๋ยวเราปิดไฟแล้วก็เติมครีมลงไปครับ ค่อยๆเติมนะครับแล้วคนนะครับรีบคนนะครับเดี๋ยวครีมจะแตกนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเติมเนยกับกลิ่นวานิลาเข้าไปครับ และตอนนี้นะครับซอสคาราเมลของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เราจะเติมกะทิเพื่อเป็นไอศครีมเนี่ยเราจะแบ่งส่วนหนึ่งเอาไว้เป็นซอสคาราเมลหอมๆราดขนมหวานของเราครับ ขั้นตอนการทำไอติมก็ง่ายๆครับผมแค่เติมกะทิเข้าไปในคาราเมลของเรานั่นเอง เติมเกลือลงไปนิดนึงเพื่อใช้รสเค็มตัดรสหวานครับ คนต่อจนเกลือละลายแล้วนะครับผมหลังจากนั้นก็ปิดไฟได้ครับ อ้าวยังไม่ปิดอีกอ๋อเตาแก๊ส เมื่อส่วนผสมไอศครีมกะทิคาราเมลเย็นลงแล้วนะครับเราจะมาเทลงโถปั่นเพื่อปั่นเป็นไอติมกันครับ เดี๋ยวเราจะนำน้ำแข็งแห้งนะครับที่เราเอาไปบดหรือตำอย่างละเอียดนะครับค่อยๆเทลงไปทีละช้อนกระจายกระจายนะครับ ตอนนี้ไอศครีมของเราก็เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาจัดจานคู่กับเค้กกล้วยหอมของเรากันครับ พร้อมจัดจานแล้วนะครับผมเรามีเค้กมีไอศครีมกะทิคาราเมลแล้วก็มีซอสคาราเมลครับผมเดี๋ยวเรามาตัดแต่งเค้กพร้อมที่จะลงจานกันเลยครับ เค้กกล้วยหอมสีสวยขึ้นฟูน่าทานมากเลยนะครับวางเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลงไอติมกันนะฮะ แล้วก็คาราเมลครับ จากนั้นตกแต่งด้วยดอกไม้นิดหน่อยเพื่อความสวยงามครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเค้กกล้วยหอมทานกับไอศครีมกะทิคาราเมลของผมของง่ายๆกล้วยๆที่อร่อยทำเองได้ที่บ้านเลยครับ เค้กกล้วยหอมหอมนุ่มจากเตาอบเทคโนพลัสที่ควบคุมอุณหภูมิได้คงที่ทำให้ได้เนื้อเค้กที่สมบูรณ์แบบกินคู่กับไอศครีมกะทิคาราเมลรสชาติหวานมันเข้มข้น และยังมีซอสคาราเมลที่ช่วยเสริมความอร่อยแบบคูณสองเข้าไปอีก เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนขนมหวานแบบกล้วยๆง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากอีกใช่ไหมครับรีบจดสูตรแล้วก็เอาไปลองทำตามกันดูนะครับและมาเจอกันอีกใน Wok From Home กินหรู อยู่บ้านครับ
Haley Konya, H group.